สวัสดีครับ หยุดยาวสี่วันที่ผ่านมานี้ เราก็ได้พาน้องวิด้า วิดาริโด Instant XL ที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ไปล่าลานกางเต็นท์ที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมานะครับ ได้มาสามจุด จะเป็นที่ไหนบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามช่อง Charmer Channel ให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราได้สถานที่กางเต็นท์แล้วนะคะ <laughs> พอดีเมื่อกี้รีบมาก เพราะว่ามีพื้น เอ่อ พื้นที่เหลือน้อยดูนะคะ เรามาถึงประมาณบ่ายโมง กางกันเต็มละ อากาศกำลังเย็นสบายนะคะ เย็นสบายแบบ พอดีพอดีเลย อ่ะ เราจะเริ่มกางแล้วนะคะ หนาวแน่
จะหนาวหรือเปล่าไม่รู้
อยากรู้
แต่ตอนนี้เหงื่อเต็มตัวละ ที่นี่ก็มี ปลั๊กไฟ ไฟบ้านนะครับ ไฟ เอ ซี มีโคมไฟ อยู่หน้าเต็นท์เราพอดีครับ อันนี้เต็นท์เรา อันนี้คนก็คับคั่งครับ ถ้ามาช้าวันนี้คงไม่ได้บริเวณนี้
มันเป็นทางเดิน
ลองลองมาดูภาพรวมนะครับ นี่ครับเต็นท์ของเรา คนมากางเยอะแยะเลยนะครับ โซนนู้นก็จะเป็น ที่กางเต็นท์ ริมธารนะครับ ลงบันไดไปแล้วก็จะมีลำธารนะครับ แล้วก็มี เขาทำเป็นเตียงเตียงไม้ไว้นะครับ กางเต็นท์ได้ แต่ว่า เราจองไม่ทันนะครับ เต็มแล้ว ตรงนั้นก็จะมีศาลานะ มีกระท่อม ไปรุ่นจองไว้แล้ว แม่บ้านเรา จัดพื้นที่ ขณะนี้เวลาหกโมงสิบห้านาที บริเวณ หยุนไหล จุดชมวิวเมืองปายนะครับ จะมีทะเลหมอกขึ้นนิดหน่อย อยู่ฝั่งด้านขวานะครับ นี่คือลานกางเต็นท์ ด้านล่างเป็นตัวอำเภอปาย เล็กนะ
บริเวณนี้นะคะที่เป็นแคร่เนาะเรียกว่าแคร่ละกัน ก็จะเพิ่ม อีก หนึ่งร้อยนะคะ ปกติเขาจะคิดหัวละหนึ่งร้อยเนาะ เราจะมาดูก่อนนะคะ เลือกดูก่อน
เรามีเป้าหมายอยู่แล้ว
กว้างขวาง
โอ้เข้ามากันเยอะแล้ว
อืมใช่
เป้าหมายเรา
เต็มเลย เป็นตรงนี้ แหลม บาลีไฮของเราอยู่ไหน
อืม
พื้นที่เยอะนะคะ แต่ว่าเรามาถึงทีหลังนะอันนี้เขาเก็บหรือเปล่าหรือเอาลง โอ้เต็นท์รถรถเต็นท์
เราจะข้ามฟากเลยไหม
อือฮึ ได้หมดถ้าสดชื่น เลือกแล้วนะคะ เลือกตรงนี้แหละว่างั้น แล้ว
ตาลดี ที่เราหมายต้อง กลางคนเดียวนะครับ
<laughs>
เป็นรีวิวเลยนะครับ
แต่ไม่มีผู้ช่วยนะคะวันนี้ เขาจะโชว์ฝีมือ
Oh no!
เอา
โอ้ย <laughs> โอ้ย ก็จะมีเรื่องให้เจ็บตัวอยู่ทุกวัน อ่าก็อยากโชว์ก็ทำไป
ที่กลางเองระวังนะครับ
อ่า
กลางคนเดียว
อยากกินน้ำไหม อ่าต่อ
อ่ะตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ นี่ มาดูอีกรอบนึงนะครับลำธารหน้าเต็นท์เรา เดี๋ยวจะลองลงดูว่ามันเย็นขนาดไหน มาดูเต็นท์ของเราครับ ยอด โอ้บรรยากาศดีมากครับ หัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ ได้กางเต็นท์หน้าลำธาร อ่าตรงนั้นมีรถบ้านด้วย กลุ่มเชียงใหม่นะครับรถคลาสสิกรถคลาสสิก ใกล้ถึงบ้านแล้ว
จริงจำเป็น
เฟอร์โชเฟอร์ เนี่ยขับตลอดทริปเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับขับขึ้น แม่ฮ่องสอน ดอยไหนยากสุดครับ
ยากเลย
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม